คัมภีร์แห่งความเร้นลับ The Book of the Secret ว่าด้วยการทำสมาธิ 112 วิธีของพระศิวะ พระสูตรที่ 13 จุดมุ่งหมายและความปรารถนาดำรงอยู่ในตัวเรา เช่นในบุคคลอื่น พึงรับรองเยี่ยงนี้และปล่อยให้สิ่งเหล่านี้แปรสภาพ อุบายวิธีนี้จะช่วยเอื้อประโยชน์ได้มากทีเดียว ยามที่เธอมีโทสะ เธอมักจะหาเหตุผลรองรับโทสะของเธอ ทว่าครั้นมีใครเดือดดาล เธอก็มักจะติเตียนความเดือดดาลของเธอ คือเรื่องปกติวิสัย ทว่าความเดือดดาลของผู้อื่น เป็นความวิปริตเลวทราม สิ่งใดก็ตามที่เธอกระทำล้วนดีงาม หรือมาดแม้นจะไม่ใช่สิ่งดีงาม ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องกระทำ เธอมักจะเสาะหาความชอบธรรมบางอย่างแก่มันเสมอ บุคคลอื่นการกระทำเยี่ยงเดียวกันนี้ ทว่ากลับไม่ได้รับความชอบธรรมเสมอกัน หากเธอมีโทสะ เธอบอกว่ามันจำเป็นต่อการสงเคราะห์ผู้อื่น หากเธอไม่มีโทสะ ผู้อื่นอาจจะเสียคน เขาคงจะมีนิสัยไม่ดี ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องเหมาะควรแล้วที่จะลงโทษเขา ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของเขานั่นเอง ทว่ายามที่มีใครขุ่นเคืองเธอ ความชอบธรรมชนิดเดียวกันนี้กลับใช้ไม่ได้ เมื่อนั้นเขาก็เสียสติ เขาก็เลวทรามต่ำช้า เรามีมาตรฐานสองชั้น มาตรฐานหนึ่งมีไว้สำหรับตัวเราเอง ส่วนอีกมาตรฐานหนึ่งไว้ใช้กับทุกคนที่เหลือ จิตที่มีมาตรฐานสองชั้นนั้นจะดิ่งลึกลงอยู่ในห้วงทุกข์ไม่เสื่อมคลาย จิตชนิดนี้ไม่เที่ยงธรรม และตราบใดที่จิตเธอขาดความเที่ยงธรรม เธอจะไม่สามารถพบเห็นประกายแห่งสัจธรรมได้ มีเพียงจิตที่เที่ยงธรรมเท่านั้น จึงจะละทิ้งมาตรฐานสองชั้นเช่นนี้ได้ พระเยซูตรัสว่า จงปฏิบัติต่อผู้อื่น อย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน นี่หมายถึงว่าจำเป็นต้องมีมาตรฐานแบบเดียวกัน อุบายวิธีนี้มีรากฐานบนแนวคิดว่า ด้วยมาตรฐานเดียว จุดมุ่งหมายและความปรารถนาดำรงอยู่ในตัวเรา เช่นในบุคคลอื่น เธอนั้นไม่ได้วิเศษวิโส ถึงแม้ทุกคนจะคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสเต็มประดา หากเธอคิดว่าเธอประเสริฐล้ำเกินใครแล้ว จงรู้ไว้เถิดว่า นี่เป็นวิธีคิดของปุถุชน คนธรรมดาทุกคน การล่วงรู้ว่าเราเป็นคนธรรมดา คือสิ่งที่พิเศษสุดในโลกนี้ ทว่าไม่มีใครหรอกที่พิเศษ และหากเธอร่วงรู้สิ่งนี้ เธอจะกลับกลายเป็นคนพิเศษ ทุกๆคนล้วนเป็นเช่นคนอื่นๆที่เหลือความปรารถนาเดียวกัน ที่เวียนว่อนรอบตัวเธอ ก็โฉบฉวัดอยู่รอบคนอื่นๆ ทว่าเธอเรียกกามารมณ์ของเธอว่าความรัก ส่วนความรักของผู้อื่นๆ เธอกลับเรียกกามารมณ์ สิ่งใดก็ตามที่เธอกระทำ เธอปกป้องมัน เธอบอกว่ามันดีงาม นั่นคือเหตุผลที่เธอกระทำลงไป ส่วนเรื่องทำนองเดียวกันนี้ ที่ผู้อื่นกระทำหาเป็นเช่นเดียวกันไม่ สิ่งนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกับตัวบุคคลเท่านั้น มันยังเกิดกับเผ่าพันธุ์ จนไปถึงเชื้อชาติเลยทีเดียว นี่จึงเป็นเหตุให้โลกทั้งมวลตกอยู่ในสภาพยุ่งเหยิง เพราะสืบเนื่องจากสิ่งนี้ หากอินเดียเสริมสร้างแสงยานุภาพทางทหารไม่หยุดยั้ง มันเป็นไปเพื่อป้องกันตัว หากจีนมุ่งเสริมสร้างกำลังทัพไม่หยุดหย่อน มันเป็นไปเพื่อบุกโจมตี ทุกๆรัฐบาลในโลกนี้ ล้วนเลือกองค์กรทางทหารของตนว่าการป้องกันทั้งสิ้น ถ้าเช่นนั้น ใครกันเล่าที่โจมตี หากทุกๆคนล้วนป้องกันตัวแล้ว ใครเล่าคือผู้รุกราน หากเธอลองสำรวจลึกลงไปในประวัติศาสตร์ เธอจะไม่พบใครเลยที่เป็นผู้รุกราน แน่ละว่าผู้ปราชัยคือฝ่ายที่รุกรานอย่างเห็นได้ชัด ผู้ปราชัยมักถูกระบุว่าเป็นฝ่ายรุกรานเสมอ เพราะคนเหล่านั้นไม่อาจจดประวัติศาสตร์ได้ ผู้พิชิตย่อมเป็นฝ่ายจดประวัติศาสตร์ ไม่มีใครหรอกที่ผิดแผกกัน ผู้ฝ่ายมุ่งในธรรมย่อมทราบดีว่า ทุกคนล้วนเป็นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหากเธอหยิบยื่นความชอบธรรมในตัวเธอเอง ก็ขอให้หยิบยื่นความชอบธรรมเดียวกันนี้ให้ผู้อื่นด้วย หากเธอวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ก็ขอให้ปรับใช้การวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันนี้กับตัวเธอเอง จงอย่าได้สร้างมาตรฐานสองชั้น มาตรฐานหนึ่งเดียวจะแปรเปลี่ยนภาวะของเธอโดยสิ้นเชิง เพราะมาตรฐานหนึ่งเดียวทำให้เธอมีความเที่ยงธรรม และสามารถมองตรงไปถึงความจริงเป็นครั้งแรก มุ่งหมายและความปรารถนาดำรงอยู่ในตัวเรา เช่นในบุคคลอื่น พึงรับรองเยี่ยงนี้แหละ ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้แปลสภาพ จงยอมรับสิ่งเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้ย่อมแปลสภาพ พวกเรากระทำสิ่งใดเล่า เรายอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่ในบุคคลอื่น อะไรก็ตามที่บกพร่องดำรงอยู่ในบุคคลอื่น ส่วนอะไรก็ตามที่ชอบธรรมล้วนดำรงอยู่ในตัวเธอ เช่นนั้นแล้ว เธอจะแปลสภาพได้อย่างไร เธอก็แปลสภาพอยู่แล้วนี่ เธอคิดว่าเธอดีงามอยู่แล้ว ส่วนทุกๆคนที่เหลือก็ล้วนต่ำทรามทั้งสิ้น โลกนี้แหละที่ต้องการแปลสภาพ ไม่ใช่เธอ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมจึงมักมีผู้นำ ขบวนการ หรือศาสดาพยากรณ์เกิดขึ้นเสมอ คนเหล่านั้นเฝ้ากูตะโกนจากดาดฟ้าให้เปลี่ยนแปลงโลก ให้ก่อการปฏิวัติ และพวกเราก็ได้ลุกฮือขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง มนุษย์ยังคงเป็นเช่นเดิม และปฐพีก็ยังคงอยู่ในห้วงทุกข์ดุจเดิม มีเพียงโฉมหน้าและฉลากตราเท่านั้นที่เปลี่ยนไป ทว่าความทุกข์ยังดำเนินไปไม่หยุดยั้ง มันไม่ใช่โจทย์ที่ว่าทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนแปลงโลก โลกมิได้บกพร่อง เธอนั่นแหละที่บกพร่อง มันคือโจทย์ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเธอเองอย่างไรต่างหาก จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองอย่างไร นั่นแหละโจทย์ทางศีลธรรม จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นๆอย่างไร นั่นคือเรื่องการเมือง ทว่าบรรดานักการเมือง ต่างก็คิดว่าตัวเองดีไร้ที่ติอยู่แล้ว ว่ากันตามจริงแล้ว เขาคือแบบฉบับของวิถีทางที่โลกทั้งผองควรเป็น เขาคือต้นแบบ เขาคืออุดมคติ ที่สำคัญคือมันเป็นภาระหน้าที่ของเขา ที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งทั้งปวง สิ่งใดก็ตามที่ผู้ใฝ่ฝันมุ่งในธรรม และเห็นในคนทุกผู้ทุกนาม เขาก็แลเห็นในตัวเองด้วย หากว่ามีความรุนแรง เขาจะนึกสนเท่ห์โดยพลัน ว่ามีความรุนแรงอยู่ในตัวเขาหรือไม่ หากว่ามีความละโมบ หากเขาแลเห็นความละโมบที่ไหนสักแห่ง เขาจะคิดใคร่ครวญเป็นอันดับแรก ว่าเขามีความละโมบเช่นเดียวกันนี้อยู่หรือไม่ และยิ่งเขาเสาะหา เขาก็ยิ่งพบว่า เขาคือต้นธารแห่งความชั่วร้ายทั้งปวง เมื่อนั้นมันย่อมไม่ใช่โจทย์ที่ว่า ทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนแปลงโลก มันคือโจทย์ที่ว่า จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เช่นไรต่างหาก และการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มจากวินาทีที่เธอยอมรับมาตรฐานเดียว เมื่อถึงเวลานั้น เธอก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว อย่ากลประณามผู้อื่น ข้าพเจ้ามิได้หมายถึงว่า ให้กลประณามตัวเธอเอง หาใช่ไม่ เพียงแต่การกลประณามผู้อื่นเท่านั้น หากเธอไม่กลประณามผู้อื่นแล้ว เธอจะเกิดความกรุณา อันลึกล้ำต่อคนเหล่านั้น เพราะที่คงอยู่นั้นคือปัญหาเดียวกัน หากมีใครกระทำกรรมชั่ว กรรมชั่วในทัศนะของสังคม เธอก็เริ่มประณามเขา ไม่เคยครุ่นคิดเลยว่า เธอเองก็มีเมล็ดพันธุ์ที่จะประกอบกรรมชั่วนั้นอยู่ภายในตัว หากมีใครกระทำฆาตกรรมเธอ ก็ประณามเขา ทว่าเธอมิได้คิดเข่นฆ่าใครบางคน หรือคิดฆาตกรรมอยู่ในเนืองๆ หรือไม่มีเมล็ดพันธุ์แฝงฝังอยู่ตลอดเวลาเลย หรือไร ผู้ที่กระทำฆาตกรรมลงไปนั้น หาใช่ฆาตกร ณ ขณะก่อนหน้านั้นไม่ ทว่ามีเมล็ดพันธุ์ดำรงอยู่ และเมล็ดพันธุ์ก็ดำรงอยู่กับเธอเช่นกัน ชั่วขณะให้หลัง ใครเลยจะรู้ เธออาจเป็นฆาตกรก็ได้ ฉะนั้นจงอย่าไปประณามเขา สู้ยอมรับเสียจะดีกว่า เมื่อนั้นเธอจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาอย่างลึกซึ้ง เพราะทุกสิ่งที่เขากระทำไป มนุษย์เราล้วนสามารถกระทำได้ ถ้ามีสมรรถนะที่จะกระทำมันได้ จิตที่ไม่ก่นประณามนั้นจะมีเมตตากรุณา จิตที่ไม่ก่นประณามจะเกิดการยอมรับอย่างลึกซึ้ง เขาทราบดีว่า นี่คือวิถีทางที่มวลมนุษย์เป็นอยู่ และนี่คือวิธีที่ฉันเป็นอยู่ และแล้วโลกทั้งมวลย่อมกลายเป็นเพียงภาพสะท้อนตัวตนของเธอ มันจะกลายเป็นกระจกเงา เมื่อนั้น ทุกดวงหน้าจะกลายเป็นกระจกเงาสำหรับเธอ เธอย่อมยนดูตัวเธอเองในทุกๆดวงหน้านั้น จุดมุ่งหมายและความปรารถนาดำรงอยู่ในตัวเรา เช่นในบุคคลอื่น พึงรับรองเยี่ยงนี้ และปล่อยให้สิ่งเหล่านี้แปลสภาพ การยอมรับกลายมาเป็นการแปลสภาพ นี่คือสิ่งที่ยากจะเข้าใจได้ เพราะเรามักปฏิเสธไม่ยอมรับเสมอ ซึ่งก็พลอยทำให้เรามิอาจปรับปรุงสิ่งใดได้ เธอมีความละโมบ ทว่าเธอปฏิเสธมัน ไม่มีใครอยากคิดว่าตัวเองโลภโมโทสัน เธอมีกามกำหนัด ทว่าเธอไม่ยอมรับมัน ไม่มีใครอยากรู้สึกถึงตัวเองว่ามีกามกำหนัด เธอกำลังขุ่นเคือง เธอมีโทสะ ทว่าเธอปฏิเสธมัน เธอรู้เนรมิตฉากหน้าขึ้น และพยายามสร้างความชอบธรรมแก่มัน เธอไม่เคยรู้สึกว่าเธอฉุนเฉียว หรือบันดาลโทสะขึ้นแล้ว ทว่าการปฏิเสธไม่เคยเปลี่ยน พลิกสิ่งใดทั้งสิ้น มันเพียงแค่สะกดกั้นไว้เฉยๆ และสิ่งที่ถูกสะกดกั้นไว้ ก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้น มันขยับย้ายสู่รากฐานของเธอ สู่จิตไร้สำนึกที่อยู่ลึกลงไปภายในตัวเธอเอง แล้วมันก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่จากจุดนั้น และจากความมืดมิดแห่งจิตไร้สำนึก มันจะทรงพลังอำนาจยิ่งกว่าเดิม เธอไม่อาจยอมรับมันได้เดี๋ยวนี้ทันที เพราะเธอยังไม่สำนึกถึงมันด้วยซ้ำ การยอมรับจะรื้อฟื้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ไม่มีความจำเป็นต้องไปสะกดกั้นไว้ เธอทราบดีว่าเธอละโมบ เธอทราบดีว่าเธอมีโทสะ เธอทราบดีว่าเธอมีอารมณ์กระสัน แล้วเธอก็ยอมรับสิ่งเหล่านี้ เช่นข้อเท็จจริงธรรมดา โดยปราศจากการประณามใดๆ ไม่จำเป็นต้องไปสะกดกั้นมันไว้ สิ่งเหล่านี้ผุดขึ้นสู่ผิวหน้าของจิตใจ และจากผิวหน้าของจิตใจนี้ มันจะถูกขจัดทิ้งไปอย่างง่ายดายยิ่ง เราไม่อาจขจัดสิ่งเหล่านี้ได้จากใจกลางอันลึกล้ำ ยามที่สิ่งเหล่านี้ปรากฏบนผิวหน้า เธอย่อมตระหนักถึงมันได้อยู่เนืองนิด ทว่ายามที่สิ่งเหล่านี้คงอยู่ในจิตไร้สำนึก เธอย่อมไม่ตระหนักรู้ โรคร้ายที่เธอตระหนักรู้ย่อมรักษาเยียวยาได้ ส่วนโรคร้ายที่เธอไม่ตระหนักรู้ ย่อมไม่อาจเยียวยารักษา จงนำทุกสิ่งขึ้นสู่ผิวหน้า จงยอมรับความเป็นมนุษย์ ความเป็นเดรัจฉานของเธอ ทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น จงยอมรับมันโดยปราศจากการประณามใดๆ มันคงอยู่ที่นั่น จงตระหนักรู้ถึงมัน ความละโมบคงอยู่ณจุดนั้น อย่าได้พยายามให้มันกลายเป็นความไม่ละโมบ เธอทำไม่ได้หรอก และหากเธอพยายามทำให้มันเป็นความไม่ละโมบแล้ว เธอจะเพียงแต่สะกดกั้นมันเอาไว้ ความไม่ละโมบของเธอจะเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของความละโมบเท่านั้น ไม่มีอะไรอื่น อย่าได้พยายามเปลี่ยนให้มันเป็นอื่นเลย เธอเปลี่ยนมันไม่ได้หรอก หากเธออยากจะลองเปลี่ยนแปลงความละโมบดูแล้ว เธอจะทำฉันใดหรือ จิตอันละโมบจะถูกดึงดูดเข้าหาอุดมคติของความไม่ละโมบได้ก็ต่อเมื่อ มันพอจะเป็นช่องทางให้เกิดความละโมบบางอย่างยิ่งไปกว่า หากมีใครบางคนกล่าวว่า จงสละบรรดาความมั่งมีของท่านเสีย แล้วท่านจะได้เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า แล้วเธอก็จะอยู่กับสละทิ้งได้ นั่นย่อมเป็นช่องทางให้เกิดความละโมบยิ่งไปกว่านี้ นี่คือการต่อรองความละโมบ จะต้องไม่กลายเป็นความไม่ละโมบ ความละโมบคือสิ่งที่จะต้องข้ามพ้นเธอ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ บุคคลที่รุนแรงจะกลายเป็นคนไร้ความรุนแรงได้อย่างไร หากเธอบีบคั้นตัวเธอเองให้ปราศจากความรุนแรงแล้ว นี่กลับจะเป็นความรุนแรงต่อตัวเธอเอง เธอไม่อาจเปลี่ยนสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งได้ เธอได้แต่เพียงตระหนักรู้และยอมรับเท่านั้น จงยอมรับความละโมบเช่นที่เป็นอยู่ การยอมรับไม่ได้หมายถึงว่า ไม่จำเป็นต้องแปลสภาพมัน การยอมรับหมายเพียงว่า เธอยอมรับข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงธรรมดา เช่นที่เป็นอยู่ ครั้นแล้ว จงหยั่งร่วงสู่ชีวิต โดยซึมซาบดีว่า มีความละโมบอยู่ จงกระทำทุกสิ่งที่เธอกระทำอยู่ แล้วสำเนียกรู้แก่ใจว่า มีความละโมบอยู่ ความตระหนักรู้เช่นนี้ จะแปลสภาพเธอ มันจะแปลสภาพ เพราะเหตุว่า เธอไม่อาจละโมบได้ทั้งที่รู้ตัว เธอไม่อาจบันดาลโทสะทั้งที่รู้ตัวได้ ความไม่รู้ตัวคือรากฐานจำเป็นสำหรับโทสะ ความละโมบหรือความรุนแรงเฉกเช่นที่เธอไม่อาจดื่มยาพิษทั้งที่รู้อยู่ได้ หรือไม่อาจยื่นมือเข้าหาเปลวเพลิงอย่างจงใจ เธอยื่นเข้าไปโดยไม่รู้ หากเธอไม่รู้ว่าเปลวเพลิงเป็นเช่นใด หรือไฟคืออะไร เธออาจยื่นมือเข้าไปในนั้น ทว่าหากเธอรู้ว่าไฟนั้นแผดเผาเธอ ย่อมยื่นมือเข้าไปในนั้นไม่ได้ ยิ่งการรับรู้ของเธอเติบใหญ่ ความละโมบก็ยิ่งกลายเป็นไฟ และโทสะก็ยิ่งกลายเป็นยาพิษ มันไม่มีวันดำรงอยู่ได้โดยสิ้นเชิง เมื่อปราศจากการสะกดกั้นใดๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ย่อมอันตรธานไป และยามที่ความละโมบอันตรธานไป โดยปราศจากอุดมคติของความไม่ละโมบใดๆแล้ว มันย่อมเปลี่ยมความงดงามในตัวเอง ยามที่ความรุนแรงสลายวับ โดยไม่ทำให้เธอไร้ความรุนแรง แล้วมันย่อมประกอบด้วยความงดงามในตัวเอง มิฉะนั้นแล้ว บุคคลที่ไร้ความรุนแรง ย่อมแฝงด้วยความรุนแรงอย่างลึกล้ำ ความรุนแรงดังกล่าวเล่นหลบอยู่ที่นั่น เธอแลเห็นภาพรำไรของมันได้ จากความไม่รุนแรงของเขาอีกด้วย เขาจะยัดเยียดความไม่รุนแรงของเขาต่อตนเองและผู้อื่น ในวิถีทางที่รุนแรงอย่างยิ่ง ความรุนแรงดังกล่าวกลายเป็นความกลอกกลิ้งสับปรับไปเสียแล้ว พระสูตรนี้กล่าวว่า การยอมรับคือการแปลสภาพ เพราะการยอมรับคือช่องทางให้เกิดความตระหนักรู้ โปรดติดตามพระสูตรต่อไป และเนื้อหาอื่นๆ ที่ Sabaidee Success